สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ผมนำเสนอนะครับ มีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลหนึ่งเล่มนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ทั้ง ทั้งสองเล่มเลยนะครับ มีดเก่าๆโบราณนะครับผมสวยคุณค่า พุทธคุณสูงนะครับผม นี่นะครับ ความเก่านะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเรื่องเก่าเรื่องการเวลานะครับ เก่าเก็บเข้มขังนะครับ บางจุดก็ชำรุดนะครับ เพราะว่าผ่านการเวลามาหลายสิบปีนะครับถึงร้อยปีนะครับ มีการผุพังของไม้นะครับ ผมนำเสนอก็คืออยากให้ดู มีดเก่าๆนะครับ บางท่านอาจจะสนใจมีดเก่าๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ทักทายมาได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เล่มนี้เป็นมีด ควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะครับ ผมได้มาจาก คุณตาท่านหนึ่งนะครับ ท่านมีสะสมหลายเล่ม แต่เล่มนี้ รู้สึกจะขาดการดูแลนะครับ สมัยเด็กๆผมเห็นคุณปู่ของผมนะครับ ท่านเก็บรักษาของท่านท่านจะทำเป็นถุงผ้าห่อสองถึงสามชั้นนะครับ แล้วท่านก็จะไปใส่กล่องไม้ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ ผ่านการใช้งานมา สมควรนะครับมีดเล่มนี้ ความยาวฝักรวมด้ามนะครับเล่มนี้อยู่ที่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับผม ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับดูไม้ เก่านะครับการแห้งของไม้การยุบตัวของไม้นะครับ ทุกอย่างเดิมๆเก่าๆนั่นเองนะครับผม สีไม้เก่า สีไม้นี่ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นไม้ชนิดใดนะครับ นะครับ เรื่องศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง นะครับการยุบการแห้งของไม้นะครับ ท่านได้บูชาไปไปทนุบำรุงรักษาใหม่ ซ่อมแซมใหม่นะครับอันนี้ผม นำเสนอคือเก่าๆไม่ได้ซ่อมแซมอะไรเลยนะครับ นี่นะครับดูใบมีดนะครับ สีเขียวแวววาวเลยนะครับผมต้องเลือดลึกนะครับ สีมาครึ่งใบนะครับ สวยงามมากครับใบมีด นะครับ สีมาครึ่งใบนะครับ ฝีมือของช่างสอนนะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับการตอกนะครับ ลงเลือดลึกนะครับ เนี่ยครับข้างแห้งนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับมวลสารพุทธคุณต่างๆยังไม่รั่วไหลออกมานะครับ นี่นะครับผม น่องเลือดลึก ใบมีดไม่ขึ้นสนิมสีเขียววาวเลยนะครับผม ความยาวของใบนะครับอยู่ที่เก้านิ้วเลยนะครับผม ดูนะครับดูร่องเลือดนะครับ การตอกด้วยมือนะครับ สวยงามสดสวยงามนะครับผมสวยงามจริงๆครับ หายากครับหา นานๆเจอทีครับ ถ้าผ่านการดูแลรักษาดีๆเรา มีดเล่มนี้สุดยอดเลยครับผม ดูนะครับ ดูนะครับการ ข้างก็แห้งนะครับ ท่านใดสนใจทักทายมาได้นะครับผม ชมเล่มที่สองนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับแห่งวัดหนองสีนวลนะครับ หลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมท่านมีศักดิ์เป็น ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับผม ขออภัยครับผม ไฟดับนะครับ นี่นะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ ทำจากไม้พะยูงนะครับเป็นไม้พะยูงนะครับ การรัดฝักตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับทำจากทองเหลือง การรัดด้ามทองเหลือง รัดฝักก็ทำเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ ปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองนะครับสวยงามครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับผม เป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งนะครับดูนะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อลุ่ง เสมาเปลวเพลิงนะครับ สายทวันนะครับ ไม่มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ไม่มีด ที่มีส่วนผสมเหล็กพุทธคุณเหล็กอาถรรพ์ ต่างๆมาหล่อหลอมเป็นใบมีดนะครับผม นี่นะครับ ข้างก็แห้งนะครับไม่โยกไม่คอนนะครับไม่มีการถอดถอนออกมานะครับไม่มีรอยนะครับ นี่ฝังตะกรุดสามดอกนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ สันมีดหนานะครับรอยตอกรอยจานอยู่นะครับสันมีดนะครับ ความยาวของใบอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับผม สวยงามครับผมท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับทักทายมานะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีนะครับผม